สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Untitled Boxing แน่นอนว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นตาตื่นใจกับแมป MMA Legend ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อคืนนี้ แมปมวยที่เรารักก็ได้ทำการซุ่มอัปเดตมันใหม่เข้ามา เหมือนกับว่าได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่าต้องอัปเดตให้ตรงกับวันที่ MMA เปิดแมปเพื่อที่จะวัดกระแสกันไปเลย แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงการแข่งขันกันระหว่างทั้ง2แมปแต่เราจะมาโฟกัสที่หมัดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อคืนนี้ นั่นก็คือหมัดที่ชื่อว่า Switch Hit บอกเลยว่าเรียกเสียงฮือฮาจากผู้เล่นได้มากพอสมควรนะครับ เพราะนอกจากหมัดใหม่นี้จะสามารถกำหนดทิศทางการออกหมัดแรกได้ ว่าจะให้ออกทางซ้ายหรือทางขวา skill ability ยังโกงชนิดที่ว่าสามารถ cancel การหลบแบบ Perfect Dodge ของฝ่ายตรงข้ามได้ บอกเลยว่าหมัดนี้นะครับเป็นหมัดหนึ่งที่เอาไว้เคาน์เตอร์ผู้เล่นสาย Passive Player ได้เป็นอย่างดีเลย แต่รายละเอียดของหมัดนี้นะครับค่อนข้างจะซับซ้อนนะ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนต้องตั้งใจฟังคลิปนี้กันให้ดีๆเลยนะครับผม
Okay.
และถ้าใครที่ยังสุ่มหาหมัดนี้ไม่เจอ แล้วถอดใจไปฟาร์ม map โถส้วม วันนี้ลุงโป้งมีสิ่งดีๆมานำเสนอ เป็ดตันช็อปร้านค้า map Roblox ราคาถูกที่มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมาย ทั้ง unit สุดเทพล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และสินค้าใหม่ล่าสุดกล่องสุ่ม unit การันตีว่าได้แน่นอน มีทั้ง Mythic Glory และ Exclusive สุ่มแล้วแคปหลักฐานการสุ่มไปส่งเพจและรอรับ unit ได้เลย หรือใครที่เล่น map Blox Fruits และขี้เกียจฟาร์มเองแบบสุดๆ เป็ดตันช็อปก็ยังมี ID ไก่ตันสุดโหดจาก map Blox Fruits มาให้ทุกคนได้เลือกกัน แอดมินตอบเร็วตอบไวบริการประทับใจแน่นอน หากใครสนใจลิงก์เว็บไซต์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า ก็สำหรับหมัด Switch Hit เป็นหมัดของใครลุงโป้งก็ไม่ทราบ เพราะไม่เคยดูก้าวแรกสู่สังเวียนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าหมัดนี้เป็นหมัดของใครนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อันดับแรกผมคงต้องมาบอกข้อดีข้อเสียของหมัดนี้กันก่อนนะ โดยข้อดีของหมัดนี้เท่าที่ผมได้เล่นมา ผมรู้สึกว่าหมัด M1 ของมันเนี่ยออกค่อนข้างเร็ว ไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับช้า เท่านี้แหละข้อดีเท่าที่เห็นนะ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ dash ได้แย่มากๆ แถม status โดยรวมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น damage หรือเกราะ ก็น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของหมัดอื่นๆ โดยทั่วไป เอาแล้วแบบนี้หมัดนี้มันน่าเล่นหรือเปล่า คุ้มไหมที่จะสุ่มมาเล่น ส่วนตัวผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับผม เพราะหมัดนี้มันเล่นสนุกมากๆ มาสนุกตรงลูกเล่นของมันนะครับที่สามารถเปลี่ยนทิศทางการออกหมัดแรกได้ทั้ง M1 และ M2 แล้วผมบอกเลยว่าการออกหมัดซ้ายหรือหมัดขวาเนี่ยมันก็มีผลต่อความเร็วในการต่อยและการตัดเลือดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ M1 กันก่อนนะครับสำหรับหมัด M1 ไม่ว่าจะออกหมัดซ้ายหรือหมัดขวาก่อน ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกัน และในส่วนของการสลับทิศทางของหมัดนั้นเดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าหากคุณอยากให้ออกหมัดซ้ายก่อน ให้คุณขยับตัวไปทางด้านซ้ายก่อน แล้วค่อยกดต่อย M1 M1 หมัดแรกของคุณก็จะออกทางซ้ายก่อน แต่ถ้าคุณอยากให้ออกหมัดขวาก่อน ให้คุณนะครับขยับตัวไปทางขวาก่อน แล้วค่อยกดต่อย M1 เท่านี้ M1 หมัดแรกของคุณก็จะออกทางขวาก่อนแล้ว ทีนี้ในส่วนของ M2 สำหรับหมัด M2 นะครับ การออกหมัดซ้ายกับหมัดขวานั้นมีความแตกต่างกัน โดยถ้าคุณต่อย M2 หมัดซ้าย หมัดของคุณนะครับก็จะออกช้า แต่แลกมากับการตัดเลือดของอีกฝ่ายได้ทันที
Wow.
แต่ถ้าคุณนะครับต่อย M2 หมัดขวา หมัดของคุณก็จะออกเร็วกว่า M2 หมัดซ้าย แต่มันจะตัดเลือดของอีกฝ่ายได้น้อยกว่า
Okay.
เอาแล้วงงกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน สำหรับการออก M2 หมัดซ้าย ให้คุณขยับตัวไปทางขวา ย้ำนะครับ ขยับไปทางขวา แล้วกดต่อย M2 พอต่อยไปแล้วสังเกตหลอดเลือดของอีกฝ่ายนะว่าเขาจะไม่สามารถฮิวเลือดขึ้นมาได้ แต่ถ้าคุณต้องการออก M2 หมัดขวา ก็ให้คุณขยับตัวไปทางซ้าย แล้วค่อยกดต่อย M2 พอต่อยไปแล้วสังเกตหลอดเลือดของอีกฝ่ายนะครับ จะเห็นได้ว่าเลือดของเขาเนี่ยสามารถฮิวขึ้นมาได้อยู่
Okay.
และนี่เองก็คือความแตกต่างกันระหว่าง M2 หมัดซ้ายกับ M2 หมัดขวา ใครที่งงเนี่ยผมแนะนำว่าดูซ้ำนะครับ แล้วจะเข้าใจ ต่อมาสกิล ability static สำหรับการเพิ่มเกจสกิลนี้นะครับ จะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่าย dash หลบหมัดของเรา และสำหรับสกิลนี้นะครับก็มีอยู่ 2 ฟังก์ชันด้วยกันฟังก์ชันแรก ก็คือฟังก์ชันที่ทุกคนต่างตื่นเต้นกันมาก เพราะมันสามารถ cancel การหลบแบบ perfect dodge ได้ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับก็สุดแสนจะง่ายนั่นก็คือการกดใช้งานสกิลตอนที่อีกฝ่ายกำลังหลบแบบ perfect dodge อ่ะและทีนี้ผมได้ยินมาแวบๆนะครับว่าน้องบางคนเนี่ยบอกว่าสกิลนี้มัน cancel ulti ได้ด้วย ผมจะบอกว่าคุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นิดหน่อยนะ และผมรู้ว่าทำไมคุณถึงเข้าใจกันไปแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างคลิปจาก Discord ที่ทางผู้พัฒนาโพสต์ เดี๋ยวเราไปดูกัน จากคลิปนะครับถ้ามองแบบผ่านๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าสกิลนี้มันหยุด ulti ได้แบบชัดๆเลย แต่ถ้าหากเราตั้งใจมองนะครับ มองดีๆ พิจารณาให้ดีๆนะ จะเห็นได้ว่าในตอนที่อีกฝ่ายกำลังใช้ ulti นะครับ พื้นที่โดยรอบเนี่ยมันยัง slow อยู่เลย นั่นก็เท่ากับว่าอีกฝ่ายนะครับยังไม่หลุดออกจากสถานะ Perfect Dodge ฉะนั้นผู้เล่นจึงกดใช้สกิล Static ได้ ทำให้ดูเหมือนเป็นการ cancel ulti ไปด้วยในตัว ด้วยเหตุนี้นะครับเท่ากับว่า Static เนี่ยยัง cancel ได้แค่ Perfect Dodge แต่ cancel การใช้ ulti ไม่ได้นะครับ เพราะสมมุติว่าถ้าอีกฝ่ายเขาต่อยเราจนเกราะเราใกล้หมดใช่ปะแล้วเขาเลือกที่จะกด ulti Static ของเราก็หยุด ulti เขาแบบนี้ไม่ได้นะ ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจกันให้ถูกนะครับ จะได้ไม่ไปเผลอกดใช้ตอนที่อีกฝ่ายกด ulti เดี๋ยวมันจะเสียจังหวะเอานะ
Okay.
แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งฟังก์ชันของสกิล Static ที่ผมบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าไออันเนี้ยมันโกงกว่าฟังก์ชันแรกอีกนะ นั่นก็คือการปั่นป่วนอีกฝ่าย การปั่นป่วนในที่นี้นะครับมันจะทำให้ฝ่ายเนี่ยเหมือนมึนงง แล้วก็เดินไม่ถูกต่อยไม่ถูก วิธีการใช้งานก็คือกดใช้เฉยๆได้เลยนะ พอเรากดใช้แล้วนะครับ เวลาที่อีกฝ่ายเขากดเดินไปทางซ้าย ตัวละครของเขาจะเดินไปทางขวาแทน แล้วถ้าหากเขากดเดินไปทางขวานะครับ ตัวละครของเขาก็จะเดินไปทางซ้ายแทน พอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ เท่านั้นยังโกงไม่พอ มันจะทำให้เวลาที่อีกฝ่ายกดต่อย M1 อีกฝ่ายนะครับ ตัวละครของเขาเนี่ยจะออกหมัด M2 แทน และถ้าเขากดต่อยหมัด M2 นะครับ ตัวละครของเขาเนี่ยมันจะออกหมัด M1 แทน
Wow.
ซึ่งอีกฝ่ายนะครับจะติดอยู่ในสถานะนี้ชั่วคราว บอกเลยว่าป่วนมากนะครับสถานะนี้นะ เพราะเมื่อคืนลุงโป้งก็ได้ลองเอาไปเล่นและอีกฝ่ายนี่ถึงกับเป็นงงเลยนะครับผม มาทีนี้ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ skill ultimate ส่วนตัวผมว่าเท่นะ ไม่เชื่อไปดู เป็นไงครับผมเท่ปะ ส่วนตัวผมว่าเท่มากๆนะครับ แต่ damage เนี่ยแบบว่าธรรมดามากๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวหมัด Switch Hit โคตรปั่นป่วน ทุกคนชอบหมัดนี้กันหรือเปล่าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย